ผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับแม่ห้องสุขูสุคนจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ลืมจากกันเลยที่เราเอ่ยไม่ควรสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห่างน้อยปอในซอยกาก็เลยโอ้หักสิเนาะบอกกล่าวไว้ใจโอ้ในตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาเจ็บด่าแต่กลงสงสารตัวเองที่มาจอแจ๊จอแจย่านแต่บ่จริงบ่จริงย่านแต่ว่าน้องบ่แห้งย่านทุกข์บ่เพลงเพราะเป็นแม่ห่างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยจึงได้จะงอยรายวันโอ้นาที่อายมาจะตานแม่เนี่ยมันนะกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วเป็นอายบ่สู้กันนาน้อที่อายมาจะจอยลอยคำว่าติงตายานอายตกแม่ห่างให้ตกห่างบ่งามคำและคำเอ่ยประวัติน่าเคยพอเคยผ่าน คันจิตใจต้องการยังไงลีลอบอกสิหนออย่าอพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแก่เสือบอกกันขันขาดประสบการณ์ดอกกสิกรทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกอดบอดอกว่าอยากลองอยากค้นอยากรอบอกขอไปเป็นผู้สั่งจะขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอามาตีว่าว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวหัวกระตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูนทิ้งกันมาโอนาอันแม่หางว่านั่นละพาโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีพันเดียวระเดียเมบานาเดินทางมาพอเป็นหมอลำในรูปหลอกพันได้ออกจากตั้งเป็นดับเบิลทางกับบอกแค่เลยสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง กันนะ ขอบคุณค่ะ อยากลองอยากคุณอยากรอมาขอไปเป็นผู้สักจะขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเรามาตีว่าว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโซนคิงกัน โอ้นาอันแม่ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไง กะว่าอยู่เล่นอีหยังเล่นอยู่ข้างเวทีน่ะแม่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีกแล้ว น้องตาโอ้ย <laughs> อย่าล่มไกลปะนั่น ตรงนั้นมันเป็นจุดห่วงห้าม ใช่ <laughs> เดี๋ยวเรียนเชิญน้องเต้าหยองมาสนุกกับเพลงนี้ของพี่แอนก็แล้วกันแล้วก็ทีมแดนเซอร์นะคะเชิญค่ะ เร็วๆอย่าไปย่านเด้อย่าไปย่าน เอ๊ะ เอ๊ะ โอนาอันแม่หาว่านั่นละพาโลมาดนเด้อคนดีเป็นโสดมาได้ปีความเดียวระดียังมีบ้านนะเดินมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันเดอ๋อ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  วันนี้เป็นการแสดงนะคะ <laughs> สัวสิได้ติบพ้นแต่ละบาทเห็นผู้ใส่เอาไปเขาเบิด ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับบอกแห่เลยสั่นแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับบอกแห่เลยสั่นแล้ว คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับบอกแห่เลยสั่นแล้ว คันเดอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กับว่าไหวเว้นแน่เนาะ เขาไปแล้วค่ะ คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับบอกแห่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง เถิดนา เอ๊ะ ขอบคุณน้องต้ายองนะคะ
ทำอะไรกันน่ะ
อะไร
แบบนี้ป๋าก็ทำได้พอเวลาป๋าทำทำไมไม่สนใจเลย
ไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไอ้อย่าเฝ้าไอ้แม่นอีหยังเนี่ย
ฟ้า
เดี๋ยวแม่นอีหยังเนี่ย คือบ่มีหัวว่ะ
โดยเฉพาะนักร้องเมื่อกี้ออกหน้าออกตามากเลยนะชื่นชอบ
ใครคะ ใคร
หยุด
พี่ หนูจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการแสดงค่ะ นี่ช่วงคอนเสิร์ตหนูก็ต้อง entertain ให้กับทุกๆคนที่มาในวันนี้ ถูกไหมคะ
รู้ว่าการแสดงแต่พี่ก็แสดงเป็นเหมือนกันแต่เวลาที่พี่แสดงหนูไม่ค่อยชงเลย
นั่น
อ้าวอ้าวถ้าพี่บอกว่าพี่แสดงเป็นลองทำดู
ร้องเพลงครูสิได้หอมแก
ไม่ ลองทำดูเอาเพลงนี้ไหมท่อนกลาง
เอาเพลงไหน
ให้บอยศิริชัยเฮ็ดแม่ห้างเฮ็ดคือเต้าหยองนี่
แม่ห้างน้อย ไอ้
คันเดอ
เฮ้เฮ้
จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแพ้เลยสั่นแล้ว
เฮ้
ส่งเองกินเองก็เป็นน่ะ
คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแพ้เลยสั่นแล้ว คันเดอ
เอาเดี๋ยวแจ็คกี้
โอ้ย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 
เอาคือเป็นนังสัน
แม่นหยังบัดนี่
เอาคือเป็นนังสัน
ไม่หนูกลัวเวลามันไม่พอ
เวลามีถมเถไป
โอ๊ย สิมาต่อเวลาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกพะนะต่อเวลา200นิดเดียวก็ได้พะนะ
พี่
200 เด้
200 เลยเหรอ คันเดอ จะตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วพอแล้วค่ะ200ได้แค่นี้ค่ะ200ได้แค่นี้สำหรับใครที่ให้มากกว่า200 เชิญขึ้นมาได้เลยนะคะตอนนี้
โอ้ย หัวหน้าทั้งนี้500ทั้งนี้500 1,000 1,000
วันนี้แสดงให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ว่าแฟนของผมหาเงินเก่งมาก 1,000 บาท
เอา พี่
1,000เอาอีกเพื่อนว่า
1,100เอาอีก ทั้งพี่อีก1,100 2,000พอดี
ตัวเองเอาแบบถ้าได้แบงค์พันจริงๆก็เอาแบบเร่งๆหน่อยได้ไหม
เร่งๆหน่อย
โอ้ นอนอเล็งมาได้มันสิแล้วเร็ว
เดี๋ยวอีหยังแล้ว
ฮะ
อีหยังแล้ว
ดนตรีมันสิจบมันสิแล้วเร็ว
อ๋อ
มึงเข้าใจว่าหยังบักล่ามกไงเอ้ย
เข้าใจว่าดนตรีจบไปละ
คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลย
ไป
ฮับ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 
สั่นแล้ว คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลย พี่ เอาละ เดี๋ยวก็บ่นว่าปวดหลังปวดเอวอีก เวลาทำอย่างนี้นี่ไม่คิดชีวิตเลย
ปวดหลังปวดเร็วจะเป็นอะไรไป
ทำไมคะ
ก็มีอรดีนวดให้ศิริชัยอยู่ไง
เอาเป็นนวดกันอยู่ใส่วะ
เอาบักภาคนี่ก็ได้เขาจีบอกมึงอยู่ที่
เอาเจอแล้วคอยสงสัยเนาะ
ขอบคุณค่ะกันเลยสิบจบจากแค่เพลงแม่ห่างน้อยนะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่จบเอาไม่จบ
เอามาหันมา
อันนี้ คันเดอ จะตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วไม่ได้เห็นแก่เงินเลยนะคะ คันเดอ จะตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว คันเดอ จะตั้งเป็นดับเบิลกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว มีอีกไหมคะขอบคุณค่ะ คันเดอ
ซุ่มเรื่องปวดขาเหรอ
คันเดอ จักตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลย สั้นแล้ว ให้มาออเดลกับแม่ห้าง เถิดนา
ตัวเองชอบทำอะไรเหมือนคนร้อนเงินเลย เสียงปรบมือให้กับอรดีแบน
ขอบคุณค่ะ
แจ็คกี้
อาจารย์นักดนตรีสนใจไปอยู่กับอรดีแบนด์ไหมคะ
อันนี้คือ
นักดนตรี
ค่าตัวจะให้เท่าไหร่อยู่นี่พี่ดูแลเลี้ยงดีมาก
เท่าไหร่คะ
อยู่ด้วยกัน5 ปีแล้วค่าตัวโดยเฉพาะอาจารย์โทนี่พี่จ่ายไม่อั้นเลย500
โอ้ อรดีแบนด์จ่ายไปเลย 1,000 บาท
เราบ่เอาคาโตก็ได้
แถม มีแดนเซอร์สวยๆให้ดูด้วยนะคะแต่ละคืน
เราเห็นเดินเสื้อสวยๆแล้วก็ไปปี้แล้ว
ใช่ไหมคะ
แมน
ไปฟรีนาน
ถ้าข่อยก็จีไป
<laughs> พิธีกรก็จะไป
ครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณเสียงปรบมือครับนี่คือการแสดงของเต็มวงแอนอรดีเนาะนะครับก็
ขอบพระคุณนะคะ อ๋อ
งานคอนเสิร์ตต่างๆสามารถติดต่อได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ
เอา
มีค่านายหน้าไหมคะ รับงานให้นี่ที่หักเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อันนี้ต้องถามพี่โต้งนะ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
คุณครับ
นะครับขอบคุณที่ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับการแสดงเรายังจะมีต่อไปเรื่อยๆขอเสียงคนสิอยูสอดแกล้งใน
ครับ
โอ้
เร็ว
ย
เดี๋ยว สอดแกงใส่บ่แม่น
แจ้งกันสิได้ไปติดคุกน้ำกันเบิดนี่แล้ว
นะครับวันนี้ถือว่าทุกท่านได้มีความสุข
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับการรถไฟนะครับสถานีกลางบางซื่อได้คืนความสุขได้มอบความสุขให้กับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการที่น่ารักทุกท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ